สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทางสถานี telecentrechannel ของเราได้มีการปรับรูปแบบเว็บไซต์ใหม่ เพื่อให้มีความทันสมัยสวยงามมากขึ้น รวมถึงมีการเปลี่ยนรูปแบบผังรายการใหม่อีกด้วยค่ะ วันจันทร์พบกับรายการคุยกับ CCDKM และ เอ พี ที เอ็น จะเป็นรายการเกี่ยวกับกิจกรรม สัมมนา การประชุม รายการต่างประเทศ ดูแล้วทำให้เราได้ความรู้แถมยังเป็นการฝึกภาษาด้วยค่ะ วันอังคารพบกับรายการสุขสันต์กับครอบครัว ไอ ซี ที ชุมชน จะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่รอบๆศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศค่ะ วันพุธ รายการ ไอ ซี ที ชุมชน ไอ ซี ที สร้างสรรค์ชุมชน รายการที่ทางชุมชนและนักศึกษาผลิตรายการ และส่งมาประกวดกับทางสถานีของเราค่ะ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ชีวิตความเป็นอยู่ อาชีพ สินค้า ที่ทางชุมชนทำขึ้นเองค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ วันพฤหัสเป็นรายการธุรกิจชุมชนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการประกอบการ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบการ หลักสูตรการอบรม ไอ ซี ที รวมทั้งเรื่อง ซี เอส อาร์ ของไฟฟ้าด้วยค่ะ ส่วนวันศุกร์รายการกลุ่มคนรู้ใจ จะเป็นรายการเกี่ยวกับกลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กเยาวชน กลุ่มผู้พิการที่ทางกระทรวง ไอ ซี ที ได้มีการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับ ไอ ซี ที ให้ค่ะ กลุ่มอาสาสมัคร กลุ่ม Cyber Scout กลุ่มรู้เท่าทันสื่อค่ะ สามารถติดตามรับชมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท telecentrechannel ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ